ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในดีลของเลาตาโร่ มาร์ติเนส สไตรเกอร์ชาวอาร์เจนตินของทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานที่ล่าสุดครับเจ้าตัวนั้นได้ตัดสินใจตอบรับสัญญาฉบับใหม่จากทางงูใหญ่ซึ่งว่ากันว่ามีสัญญาระยะยาวถึงปี 2029 และจะมาพร้อมกับค่าเหนื่อยราวๆ 9 ล้านยูโรต่อปีพ่วงกับ add-on อีกส่วนหนึ่งนั่นเองแหละครับ แน่นอนว่าที่ผ่านมามันเป็นเครื่องหมายคำถามมาโดยตลอดครับในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของทางเลาตาโร่ มาร์ติเนสแข้งเลือดฟ้าขาววัย 26 ปีของทางอินเตอร์มิลานโดยทั้งตัวสโมสรและนักเตะครับยังคงอยากทำงานร่วมกันอยู่แต่สิ่งที่ทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามจากข่าวก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องค่าเหนื่อยของเจ้าตัวอย่างไรก็ดีครับจากที่ผ่านมาและโดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุดฐานะของมาร์ติเนสเขาคือแข้งคนสำคัญของซิโมเน่ อินซากีและมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าสคูเดโตมาครองได้สำเร็จด้วยผลงานการยิงไปมากถึง 24 ประตูและทำไป 6 แอสซิสต์จากการได้รับโอกาสลงสนามไปทั้งหมด 33 เกมแถมเจ้าตัวยังสามารถคว้ารางวัลนักเตะ MVP ของเซเรียอาประจำซีซั่นนี้ได้อีกด้วยแล้วอย่างที่ได้กล่าวไปครับเมื่อสัญญาปัจจุบันของเลาตาโร่นั้นเหลืออีกแค่เพียง 2 ปีเท่านั้นนั่นจึงทำให้ทัพเนรัสซูรี่ครับเริ่มทำการเจรจาเพื่อที่จะจับเขานั้นขยายสัญญาใหม่เพิ่มออกไปและฐานะของอเลฮันโดร คามาโนเอเย่นส่วนตัวของเลาตาโร่ก็ได้ติดต่อผู้อำนวยการของสโมสรอินเตอร์มิลานอย่างใกล้ชิดเพื่อจะหาข้อตกลงในเรื่องนี้ให้ได้จนกระทั่งมีการเปิดเผยจากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่างสกายอิตาเลียครับได้ระบุว่าณตอนนี้เลาตาโร่ มาร์ติเนสได้ตัดสินใจรับข้อเสนอล่าสุดของทางอินเตอร์แล้วเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อสโมสรซึ่งจะเป็นการตกลงรับสัญญาระยะยาวถึง 5 ปีและรับค่าเหนื่อย 9 ล้านยูโรต่อปีพ่วงกับ add-on อีกส่วนหนึ่งและว่ากันว่าณตอนนี้ครับเหลือแค่เพียงการเคลียร์รายละเอียดต่างๆในขั้นตอนสุดท้ายอีกเล็กน้อยก่อนที่ทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับจะมีการประกาศจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางเลาตาโร่ มาร์ติเนสนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ